ณ เมืองลิปซิกส์ ประเทศเยอรมนี ในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม คริสต์ศักราช หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบหก ครอบครัวของอาจารย์สอนวิชาปรัชญาในมหาวิทยาลัยครอบครัวหนึ่ง ได้ให้กำเนิดเด็กชายนามว่า กอทท์ฟรีด วิลเฮล์ม ไลบ์นิซ ด้วยการที่ไลบ์นิซมีบิดาเป็นอาจารย์ จึงทำให้เขาสามารถเข้าถึงแหล่งเรียนรู้และตำรามากมายได้ตั้งแต่ในวัยเยาว์ กระทั่งอายุได้ หก ปี เขาต้องกำพร้าบิดา ไลบ์นิซจึงเริ่มศึกษาตำราต่างๆเหล่านั้นด้วยตนเอง จนทำให้ชื่อเสียงของเขาเริ่มเป็นที่รู้จักในฐานะของเด็กอัจฉริยะที่มีความสามารถในการเรียนรู้ได้รวดเร็วเกินวัย เมื่อไลบ์นิซอายุได้ สิบสี่ ปี เขาก็สามารถเข้าเรียนในมหาวิทยาลัย โดยเลือกศึกษาปริญญาตรีทางด้านกฎหมาย และเรียนจบปริญญาโทด้านอภิปรัชญา ได้ก่อนอายุ ยี่สิบ ปีเสียอีก แต่ด้วยความที่อายุน้อยเกินไป เขาจึงต้องย้ายไปศึกษาระดับปริญญาเอกที่เมืองนูเรมเบิร์ก ซึ่งอนุญาตให้หนุ่มน้อยอย่างเขาเข้าเรียนในระดับปริญญาเอกได้ โดยต่อมาไลบ์นิซก็ได้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกด้านกฎหมาย เมื่ออายุเพียง ยี่สิบเอ็ด ปี หลังจากเรียนจบไลบ์นิซได้ปฏิเสธที่จะเป็นอาจารย์ตามคำเชิญของมหาวิทยาลัย โดยเขาเลือกไปประกอบอาชีพเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายของชนชั้นสูง และนั่นจึงทำให้เขามีโอกาสได้เดินทาง และรู้จักกับผู้มีชื่อเสียงในภูมิภาคยุโรปมากมาย หนึ่งในนั้นคือคริสเตียนฮอยเกน ชาวดัตช์ ผู้เป็นทั้งนักฟิสิกส์ นักคณิตศาสตร์ชื่อดังแห่งศตวรรษ การพบกันของทั้งคู่ทำให้ฮอยเกนสัมผัสได้ถึงความสามารถทางด้านคณิตศาสตร์ของมิตรรุ่นน้อง ฮอยเกนจึงหมั่นส่งโจทย์คณิตศาสตร์ที่มีความท้าทายไปให้ไลบ์นิซคิด เช่น จงหาจำนวนนับสามจำนวนที่มีผลบวกของสามจำนวนนั้น อยู่ในรูปจำนวนเต็มจำนวนหนึ่งยกกำลังสอง และผลบวกของกำลังสองของสามจำนวนเดิม ก็อยู่ในรูปจำนวนเต็มจำนวนหนึ่งยกกำลังสองด้วย เมื่อไลบ์นิซได้รับโจทย์ เขาได้ครุ่นคิดจนค้นพบว่าจำนวนทั้งสามนั้นคือ หกสิบสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง และ สี่ร้อยเก้า นั่นเอง หรือโจทย์สำคัญอีกข้อหนึ่งของฮอยเกนคือ ให้หาผลบวกของอนุกรมอนันต์ในรูป เมื่อได้รับโจทย์ข้อนี้ไลบ์นิซผู้ที่ขณะนั้นยังไม่คุ้นเคยกับการแก้ปัญหาคณิตศาสตร์ แต่กลับสร้างสรรค์วิธีการหาคำตอบด้วยตนเอง เขาส่งคำตอบพร้อมอธิบายวิธีคิด กลับไปหาฮอยเกนว่า เมื่อเปลี่ยนรูปโจทย์ โดยนำเศษหนึ่งส่วนสองคูณตลอด โจทย์ก็จะเปลี่ยนเป็นดังนี้ ซึ่งหากสังเกตจะพบว่า ตัวส่วนของเศษส่วนแต่ละตัวจะเขียนในรูปผลคูณของสองจำนวนที่อยู่ถัดกันได้ ต่อมาไลบ์นิซแยกเศษส่วนแต่ละตัวให้เป็นการลบกันของเศษส่วนสองตัว ซึ่งจะได้ผลลัพธ์เป็นหนึ่ง ทำให้ได้ว่าโจทย์เดิมก่อนที่จะคูณตลอดด้วยเศษหนึ่งส่วนสองจะมีผลบวกเป็นสองนั่นเอง จากวิธีการแก้ปัญหาข้อนี้นอกจากจะสะท้อนให้เห็นมุมมองที่แยบยลของไลบ์นิซแล้วยังเชื่อกันว่าผลบวกของอนุกรมอนันต์เช่นนี้ได้ช่วยจุดประกายให้เขาเกิดแนวคิดเกี่ยวกับการอินทิเกรต ในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด แขนงวิชาหนึ่งที่เกิดขึ้นและมีอิทธิพลต่อการเปลี่ยนแปลงโลกของคณิตศาสตร์ก็คือแคลคูลัส ซึ่งปัจจุบันยอมรับว่าผู้ริเริ่มคิดและให้กำเนิดมีอยู่สองท่านคือนิวตันและไลบ์นิซ เพราะทั้งสองท่านต่างก็มีผลงานทางแคลคูลัสที่โดดเด่นด้วยกันทั้งคู่ โดยในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสี่ ไลบ์นิซได้ตีพิมพ์ผลงานชิ้นสำคัญเกี่ยวกับการหาค่าสูงสุดและต่ำสุดของฟังก์ชันด้วยวิธีที่ค้นพบใหม่ในวารสารวิชาการทางคณิตศาสตร์ที่มีชื่อเสียงซึ่งนับได้ว่าเป็นการนำเสนอแนวคิดของแคลคูลัสเชิงอนุพันธ์อย่างเป็นทางการครั้งแรกให้สาธารณชนได้รับรู้ และอีกสองปีต่อมาไลบ์นิซก็ได้ตอกย้ำถึงความเป็นผู้รู้จริงในแคลคูลัส โดยได้ตีพิมพ์ผลงานด้านแคลคูลัสเชิงปริพันธ์และความสัมพันธ์ระหว่างแคลคูลัสทั้งสองด้านโดยได้นำเสนอแนวคิดทฤษฎีบทหลักมูลของแคลคูลัสเอาไว้ด้วย นอกจากเนื้อหาในบทความวิชาการของไลบ์นิซจะเป็นสิ่งใหม่ของโลกแล้วเขายังได้นำเสนอสัญลักษณ์ใหม่ๆทางคณิตศาสตร์ที่มีความสะดวกใช้สื่อความหมายและช่วยอธิบายสิ่งที่เขาค้นพบได้เป็นอย่างดี ที่สำคัญสัญลักษณ์ต่างๆเหล่านี้แทบจะทั้งหมดได้รับความนิยมในหมู่นักคณิตศาสตร์รุ่นต่อๆมาและยังนำมาใช้ในการเรียนวิชาแคลคูลัสจวบจนปัจจุบันผลงานด้านคณิตศาสตร์ของไลบ์นิซในแขนงอื่นๆเช่น ทอพอโลยีและตรรกศาสตร์สัญลักษณ์ ยังถือเป็นการวางรากฐานและมีบทบาทต่อการศึกษาคณิตศาสตร์ในปัจจุบัน รวมทั้งการประมาณค่าพายโดยใช้ความรู้เกี่ยวกับอนุกรมอนันต์ที่รู้จักกันในชื่อสูตรของไลบ์นิซสำหรับค่าพาย จุดเด่นของสูตรนี้คือการแสดงความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับพายและจำนวนคี่ทั้งหมด กระทั่งในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบหก ไลบ์นิซก็ได้ละโลกใบนี้ไปด้วยวัย เจ็ดสิบ ปี พร้อมกับเรื่องเล่าขานอันไม่รู้จักจบจากสิ้นถึงความสามารถและความอัจฉริยะของเขาเฉกอนุกรมอนันต์ที่เขาหลงไหล